สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Last Day To Die นะครับเป็นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับที่อยู่ระหว่างพัฒนานะครับในอนาคตจะมีในส่วนของ Story Mode เข้ามาให้เราเล่นด้วยนะครับยัง coming soon อยู่เนาะด้านขวาล่างก็จะมีเมนู shop เข้ามาในอนาคตอีกเช่นกันนะครับผมตัว option ของตัวเกมนะตอนนี้ปรับได้แค่เสียงนะครับเปิดปิดเสียงเฉยๆนะครับตัวนี้เป็นเกม Survival นะครับไม่เหมือน Last Day แน่นอนนะครับนะ โอเคครับ New Game เลยคือเกมนี้จะมีพวก ทักษะต่างๆให้เราแบบ คอยแบบอัปเกรดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องตัวเกมเป็นแบบ 2D นะครับตัวละครน่ารักน่ารัก เนาะแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องพวกซอมบี้อะไรแบบนี้เข้ามาด้วยนะครับเราสามารถกด skip ด้านขวาล่างเป็นการข้ามเนื้อเรื่องไปได้เลยนะครับแบบที่ผมกดนะตอนนี้นะครับนี่ครับผมมันก็จะมีเหมือน ให้เราเลือกครับเราจะเหมือนการอัปเกรดตรงไหนก่อนนะครับเราเล่น เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ กราฟิกของตัวเกมนี้จะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นมุมมองแบบ 2D นะก็จะเป็นเกมประมาณ 2D นะครับก็ ตัวเดินอ่ะมันแปลกๆนะผมว่ามันเดินก็จริงนะ <laughs> ในภาพมันตลกๆนะครับแล้วก็ด้านซ้ายบนจะมีเลือดนะครับด้านซ้ายบนมีเลือดมีค่าความหิวต่างๆนะครับกลางจอก็จะมีในส่วนของระยะเวลานะครับด้านขวาตรงนี้ก็จะมี quest นะครับ มีการแบบค่อยๆเดินเข้าไปตีซอมบี้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งใครที่ชื่นชอบ Survival เป็นชีวิตจิตใจครับผมว่ามันก็โอเคนะ นี่ครับตัดต้นไม้ทำลายป่าก่อนนะครับ แล้วทำไมลูกพี่บอกเก็บเนาะ เฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้อ๋อต้อง เก็บเดอ๋อต้องกลับผมลืมไปนะครับต้องกดรูปมือ <laughs> ต้องกดรูปมือก่อนนะครับในการเก็บมีระบบการคราฟของด้วยนะครับสามารถหาสิ่งของต่างๆที่เว้นขยะแบบนี้เราเป็นการคุยหาสิ่งต่างๆได้นะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเจออะไรหรือเปล่าโอ้โหของเพียบเลยพยาบาล โอเคครับ ไปกันต่อครับ ปึ๊บ เมนู craft นะครับก็จะมีเกี่ยวกับการ craft item ต่างๆพวกยาพวกรองเท้าพวกอะไรแบบนี้นะครับนะแคมป์ไฟ นะไฟเอ็กแต่ว่ามันไม่มีรูปขึ้นให้ดูเนาะ ไม่มีรูปขึ้นให้ดูนะครับมีกระเป๋า inventory นะครับเดี๋ยวผมข้าม skip ตัวฝึกสอนนี้ไปเลยนะครับนี่กระเป๋าเรา เนาะ โอเคทีนี้เราจะไปแล้วนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเดินไปทางขวานะครับที่ไหนได้ให้เดินมาทางซ้าย โอเค คอยเก็บก่อนแล้วเจอซอมบี้นะครับ หวดแล้วหนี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  หวดแล้วหนีหวดแล้วหนี โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> ได้พวกผ้ามา เนาะ เนี่ยต้นไม้นี่แบบตัดได้เลยนะ แล้วก็ของตกเพียบ คือลักษณะการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในอนาคตถ้ามี Story Mode มาผมว่าตัวเกมนี้น่าเล่นยิ่งขึ้นเลยนะ โอ้โหว่าแม่งตบแรงอ่ะ อันนั้นแขนหรือลิ้นวะแขน โอเคโดนไป โอ้โหเลือดอาบเลยนะครับเดี๋ยว กิน อาหารกัน พวกกินอาหารทั่วไปนี่เหมือนจะเป็นการเพิ่มเลือดด้วยนะครับ มียาอยู่แต่ว่ายังไม่ใช้มีเลเวลด้วยโอเคเดินต่อ โว้ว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 ผมว่า เรายังไม่ไปดีกว่า โอ้โหขวานพังแล้วอะ ชกครับชกเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายครับ <laughs> อะไรมันจะตายง่ายขนาดนั้นเลยล่ะ โอเคครับมันก็มาเริ่มที่จุดเดิมนะครับเราขึ้นมา หาของกันอยู่ในกระเป๋าเราหมดแล้วมั้งแต่ว่าของเราตกไปหมดเลยนะครับอยู่ตรงนี้ เราต้องกลับไปเอาของเราหวังว่ามันจะอยู่ที่เดิมนะครับหรือว่ามันไม่อยู่นี่ก็คือแบบโคตรซวยเลย โอ้โหเจอซอมบี้แบบนี้ใครจะไปสู้อะไรได้ฟ้า ใครจะไปสู้อะไรได้ฟ้าตัวนี้ผมว่าเอาตรงนี้เป็นจุดพักแรมของเราแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ต้องคอยหาทรัพยากรต่างๆเนาะตัวรถเราไม่สามารถค้นหาได้แล้วอะ โอเคครับผมก็เมื่อกี้มันตายเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> ถ้าให้แนะนำนะครับถ้าตายหรือเสียชีวิตนั่นแนะนำให้เล่นใหม่ดีกว่านะครับถ้าไม่มีของเนาะอันนี้ก็จะเป็น skill ทักษะพิเศษนะครับ เป็นหมอเอาเป็น โจรไหม เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ give ตัวนี้ไปโอเคช่วงแรกผมว่าอยู่ map แรกไปก่อนก็ได้นะครับด้านซ้ายมือตรงนี้ถ้าเราไปเรื่อยๆก็จะมี map ต่อกัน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 เรื่อยๆนะครับแต่ในช่วงแรกอะผมว่า เราอยู่ map แรกก่อนก็ได้นะครับ โอเค พยายามครับ item ต่างๆเดี๋ยวใช้ตัดไม้ก่อน ตัดไป โอเคไม้ล้มละ item ตกเพียบเลย โอเคจริงๆผมอยากให้ระบบการเก็บมันใช้แบบมือเดียวที่ชกอะไรแบบนี้นะแต่เขาอาจจะแยก ไว้แบบเวลาที่แบบเราต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าต่างๆนะครับแคมป์ไฟ ใช้ในส่วนของ wood แล้วก็ stone นะครับ stone ก็ต้อง ออกไปตามหาข้างนอกแน่เลย ตัดไม้ดิโอเคไม้ล้มละ ทรัพยากรต่างๆเพียบเลย ช่วงแรกถ้าให้แนะนำนะครับผมว่าให้ craft อาวุธไว้ก่อนก็ดีนะครับแต่ว่ามีปืนก็ใช้ปืนเนาะ มีปืนก็ใช้ปืนเถอะ หินมีแค่นี้ โอเค เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเรา craft อะไรได้อีกนะครับยา ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีของ craft นะครับ แล้วก็อันไหนที่มัน craft ได้อะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปสีเขียวแบบนี้เลยนะ คือบอกชัดเจนเลยนะว่าคุณสามารถ craft อันนี้ได้ นะครับ เนี่ย craft ดู Stone Axe นะครับ craft ดู นี่ครับ Stone Axe อันนี้ไฟเบอร์ ที่เรา craft ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่สิ อันนี้ก็เอาไว้ใช้ได้นะครับ เอาไว้ตีซอมบี้ โอเค พยายามอยากเสียชีวิตในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวเกมมันเล่นยากขึ้น เนาะ โอเค เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ เก็บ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  โอเคครับ โอ้โห แม่งเยอะจัดเลย <laughs> เยอะไปอ่ะ เยอะไป เดี๋ยวขอปืนออกมาก่อน รู้สึกว่าเยอะไปอ่ะ ลองดูนะครับว่าไหวหรือเปล่า โอ้โห แหกครับ แตกกระจาย <laughs> มีปืนมันช่างดีเหลือเกิน โอเค โปรไฟล์ อ๋อ จริงๆ เราสามารถอัพ status ของเราได้ด้วยนะครับนะ ก็จะมีโจมตีป้องกันแล้วก็เลือดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น status พิเศษนะครับในการอัพเนาะ รู้สึกว่าจะปลดล็อกที่เลเวล 10 นะครับ เป็นการอัพ status การเอาตัวรอดครับ เฮ้ย เฮ้ย มันค้างเหรอ มันค้างอ่ะ จบแล้ว โอเคครับผมก็จบกันไปแบบนี้แล้วกันนะครับนะ เกมมันยังมีบั๊กอยู่นะ เมื่อกี้ไม่สามารถขยับได้ ไม่สามารถกดอะไรได้ แล้วก็วิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ